แม่เทสสายจูง เนี่ยตาขวางนะเนี่ยร้อนมันร้อนมากไง ร้อนนะลูกเดี๋ยวแม่เอา อะไรมาโปะหัวหน่อยดีกว่าร้อนเดี๋ยว เทสสายจูงตาของขวางเดี๋ยว เอาเจลเย็นวางไว้เลยแม่ไปเข้าห้องน้ำกลับมา ก็ยังวางอยู่เหมือนเดิม วางไหมลูกเพราะว่า มันร้อนไงทีนี้มันร้อนหัวมันร้อนหัวก็แม่กลัวชัก ต้องเอาไอ้เนี่ยประคบไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะพาไปโรงพยาบาล พาไปหาหมอที่คลินิก กลัวชักก็เลยต้องเอาไอ้นี่วางไว้ให้มันหัวเย็นๆหน่อยนะไม่ไหวหัวมันร้อนมาก วางไว้ตรงนี้ก่อน คือถ้าต้องต้อนมาไว้ข้างหน้าเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ยอมออกมาแล้วเมื่อกี้เทสดูสายจูงก็ โอเคนะก็บอกให้วิ่งก็วิ่งนะบอกไปไปไปก็วิ่งนะ แม่หวังว่าคงจะพาไปหาหมอได้นะลูกนะ ที่นี่เขาไม่แพงไงคะเพราะว่าที่ซอยบ้านที่เขารักษาประจำมามันแพงแล้วถามว่าหมอเก่งไหมหมอก็ นั่นนะคะ พอดีหมออ้วนแกรักษาอยู่ที่ สวนสัตว์บึงฉวากด้วยแกเคยอยู่บึงฉวากมาก็คือจะเจอสัตว์นานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ พิเศษหรือว่าเป็นหมาแมวอะไรอย่างเงี้ย แกก็โออยู่นะและราคาแกก็ไม่แพงและแกก็ นี่แม่รอพี่หนึ่งกับแม่เอ๋อยู่ ก็เลยต้องประคบไปก่อนให้หัวเย็นหน่อยนึง ห่อไปแบบนี้ <laughs> เพราะเดี๋ยวเสร็จแล้วต้องเอาไปใส่ตู้เย็นใหม่อีกค่ะ หมานะคะหมา <laughs> ยังไงก็ชอบนะ <laughs> วางไว้ก็ไม่ขยับเลย จะไปก่อนลูก ดีเนาะ หัวจะได้ไม่ร้อนลูกอย่าทำตัวเป็นคนหัวร้อนเอ้ยเป็นหมาหัวร้อนลูก กว่าจะต้อนขึ้นรถพี่หนึ่งได้ ดูสิคะ <laughs> กลัวหน่อยๆ ต้องอุ้มขึ้นมา กว่าจะขึ้นได้แทบตายโอ้ยโชคดีที่ขึ้นรถได้อ่ะ โอ้ย แม่ผิดเองอะค่ะที่ดูแลหลบฝนไม่ดีเพราะว่าอาบน้ำแล้วไม่เช็ดตัวคือเช็ดนะแต่ว่าคือเช็ดยังไม่ทันแห้งดีไงคะเราก็พัดลมเป่า แล้วหลบฝนจะหนีแม่ไปไหนเนี่ย เอาดูสิ นอนลูกมานอนตรงนี้ทีเนี้ย ก็ เกิดภาวะเครียด ว่า เอา ไปชักในรถพี่หนึ่ง พอดีใส่รถพี่หนึ่งหมอมาแล้วก็เอา ยาฉีดแก้ชักอะฉีดใส่ก้นมา คือ มันเครียดมากเพราะว่าไปเนี่ยไม่ปกติไม่ไปไหนไม่อะไรอย่างงี้ไงแล้วก็หิวเมื่อกี้ให้กินอาหารไปกระป๋องนี่ยังไม่อิ่มนะเนี่ยสงสัยยังไม่อิ่ม นี่หน้ายังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ คือเกิดภาวะเครียดแล้วที่เป็นเนี่ยก็คือเป็นเชื้อราค่ะเพราะว่าฝนเป็นเชื้อราอยู่แล้วตรงด้านหลังอ่ะทีนี้หมอก็เลยบอกว่าเอางี้ พอดีบอกหมอว่าตัวนี้คือตัวที่ชักหมอก็เลยบอกดีนะที่บอกเนี่ยถ้าไม่บอกเขาไม่รู้คือจะให้กินยา ถามว่าจะทำไงบอกว่าให้กินยากินยามันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหลบฝนแต่หมอบอกว่าเอางี้ก็แล้วกันถ้าเขายังกินยากันชักอยู่ ก็คือให้เขากินไปก่อนแล้วก็ให้วิธีอาบน้ำคืออาทิตย์ละ2 ครั้งผสมแล้วก็แช่คือต้องหมักไว้อะค่ะยาเนี่ยต้องหมักไว้ตรงนี้ตรงใต้ท้องเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเนี่ยแม่อ้อมอาบลำบากมากเลยนะหลบฝนจะไม่ค่อยให้ถูแต่ก็ต้องทำอะค่ะว่าอาบเสร็จแล้วก็ให้หมักไว้15 นาทีแล้วถึงจะล้างออกให้ผสมกับแชมพูที่เราใช้อยู่แล้วก็หมัก แล้วก็ล้างออก เหนื่อยอะลูกเอ้ยอะเดี๋ยวแม่เอาพัดลมจ่อให้ลูก จะได้ไม่ร้อนลูกพัดลมตัวเนี้ยมันเป็นพัดลมไอเย็นลูกฝนนอนไปลูกเนี่ยเห็นไหมล่ะมันเย็นฉ่ำหัวใจเนี่ย ก็ เสร็จแล้วเนี่ยแม่อ้อมก็ต้อง หมัก และทีเนี้ยถ้าหากว่าเขาบอกทดลองใช้แชมพูดูก่อนถ้าหากว่าใช้แล้วไม่ดี หรือว่ายังไงเนี่ยก็คือค่อยมาเรื่องยากินยากันและฉีดเห็บหมัดเนี่ยแม่คงต้องให้หมอเขามาดูที่บ้านแน่ๆเลยเพราะหมออ้วนแกก็มารักษาที่บ้านได้เพราะว่าหลบฝนพาไปไหนไม่ได้เลยค่ะพาไปแล้วเครียดมากวันนี้เครียดแบบเครียดมากจริงๆเครียดแบบสุดๆเลยอ่ะคือออกไปได้จริงแต่แบบพอขึ้นรถชักเลยแล้วก็แบบ อ๋อแม่ง ยังหอบอยู่อ่ะ เดี๋ยวสักพักคงดีขึ้นนะคะกินข้าวไปแล้วกระป๋องนึงก็ยังไม่หายอิ่มเลย เครียดโอเคลมเย็นแล้วลูกดีแล้วลูกไม่ได้ไปไหนแล้วลูกกลัวกลัวมากกลัวมาก ออกจากบ้าน ก็ทีนี้ก็เลยให้เอาแชมพูมาหมักก่อน แต่ว่าถ้าหากว่าดูว่าเป็นยังไงเพราะว่าปกติเราฝนเป็นเชื้อราอยู่แล้วด้านหลังไงถ้าหากว่ามันช่วยได้ก็โอเคถ้าช่วยไม่ได้ก็อาจจะต้องให้กินยาแต่ถ้าหากกินยาเนี่ยก็คือต้องหยุดยานี้กี่วันเพราะว่าเดี๋ยวฝนกินยากันชักอยู่ ร้อนหอบใหญ่เลย โอ้ย อะลูกโอ้ยแม่ยังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยบ่าย 2แล้วหลบฝน เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อนได้ไหมอะ แม่ไปกินข้าวก่อนได้ไหมลูกจริงๆแล้วหลบฝนไม่ชอบให้มายุ่งกับตัว แม่ไปกินข้าวกับลูกเดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อนนะ ฝนเอาพัดลมจ่อกับลูกเนี่ยมันเย็นแล้วลูกมันจ่อกับลูกนอนไป นี่ประมาณแบบเกือบชั่วโมงแล้วนะยังไม่หายเลยอะ แม่ไปกินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวแม่มาแป๊บนึงนะครับแม่ไปกินข้าวก่อนครับลูก
ไงล่ะคะ เอานี่แม่จะไปกินข้าวคือเอาแปะไว้เนี่ยแล้วพอ นี่ความเย็นของเจลเนี่ยตัวนี้มันจะช่วยให้หลบฝนดีขึ้นนะ อันนี้หลบฝนดีขึ้นคือว่ามันจะหายหอบเมื่อกี้หอบมากเลยแม่อ้อมต้องเอาเจลมาไว้ที่หัวให้มันเย็นๆไงให้เย็นหัว นี่หอบน้อยลงแล้วเมื่อกี้ลิ้นห้อยเลย แล้วนี่แม่จะไปกินข้าว 2:30 แล้วเนี่ย พาหลบฝนไปหาหมอไงก่อนรอพี่หนึ่งมาเที่ยงแม่ก็ยังไม่ได้กินข้าวก็พาไป อันนี้พอแปะแล้วรู้สึกดีขึ้น เมื่อกี้ลิ้นห้อย ดีขึ้นแล้ว สั่นไปทั้งตัวเลยค่ะเนี่ยนี่แม่อ้อมต้องตีลังกาถ่ายเพราะว่าพอดีอยู่ในรั้ว สั่นเทิมทั้งตัวเลย ดีขึ้นแล้วลูกไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวแม่รักษาได้แต่ว่าทีเนี้ย คือไอ้เรื่องชักนี่แหละ ดีแล้วลูกเย็นแล้วเย็นแล้วเดี๋ยวมันดีขึ้นลูก เย็นแล้วคือถ้าเวลาชักหัวร้อนๆนะต้องเอาอะไรเย็นๆมาประคบหัวเนี่ย แล้วมันจะช่วยให้หายได้เร็วขึ้นหน่อยนึง อ่ะ <laughs> หายแล้วลูกหายแล้วลูกอยู่บ้านเราแล้วเราไม่ได้ไปไหนครับอยู่บ้านเราแล้วนะแม่ไปกินข้าวก่อนครับ
นวดให้ดีขึ้นแล้ว แต่ว่าเครียดมากเครียดน้ำมูกไหลเลยอะเครียดมาก แม่ไม่อยากถ่ายแม่เห็นแล้วแม่เครียดมากเลยนะเนี่ยตรงนี้บอกเลยว่าคือเครียดอะเครียดที่ตัวเองแบบ ทำไมทำคือดูแลไม่ดีอะเครียด มันแบบ คือไม่อยากให้เป็นไงคะ เราคิดว่าเราทำดีแล้วแต่มันก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร ทำให้ลูกเป็นแบบเนี้ยมันเห็นแล้วมันแบบโมโหตัวเองอะที่แบบ ทำไมถึงทำไม่ดีอย่างเงี้ยสงสารฝนไง เดี๋ยวแม่จะพยายามรักษาให้มันหายนะลูกมันเป็นเยอะมากเลยอะอากาศมันร้อนด้วยอะแล้วทำให้แบบว่าบางที เราก็ไม่รู้อะนะว่ามันยังไงอะ แต่ก็จะแก้ไขทุกอย่างค่ะอย่างเช่นพื้นจะไม่ใช้น้ำยาแล้วก็ อาบน้ำก็จะแบบ เนี่ยตอนนี้หมอก็ให้หมักก็คือต้องหมักตามที่เขาบอกแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็ต้องเอาไดร์มาเป่าให้แห้ง อันนี้เจล2 รอบ 3 รอบแล้วหลบฝนได้เจลแม่เปลี่ยนไปหลายอันแล้วล่ะ
เอามันวางใกล้ๆคางหน่อยลูกหนูจะได้นอนแล้วแบบไม่หอบเมื่อกี้แม่มานวดให้หน่อยนึง
มานวดให้ก็ดีขึ้น นวดบีบเมื่อกี้หอบแรงมากแบบ คืดคืดคืดเลยอ่ะ นี่ยังดังคืดคืดอยู่เลย คือเครียดจัดอะเครียดจัดจริงๆไม่เคยเครียดจัดขนาดนี้เลยอะ เพราะไม่เคยออกไปไหนไม่เคยออกไปข้างนอกแล้วแบบคือเหมือนกับแบบต้องไปเดินริมถนนอย่างเงี้ยไม่เอาเลยอะ คือเครียดมากอะ ไม่ไปแล้วลูกไม่ไปแล้วเดี๋ยวแม่ให้หมอเข้ามาหาที่บ้านแล้วลูก กลัวผู้คนมากๆอะ ไม่ไปแล้วลูกไม่ไปแล้วนอนไปลูก เดี๋ยวแม่ต้องปรึกษาหมออีกทีนึงว่า ถ้าเกิดสมมติว่าแช่แชมพูแล้วไม่ดีขึ้น คือต้อง กินยา กินยานี่ก็คือว่าแม่อ้อมต้องลดยากี่วัน คือลดยากันชักกี่วัน แต่ว่าต้องขอให้สภาพของเราฝนดีขึ้นกว่านี้ก่อน คือให้คลายความเครียดลงไปเยอะกว่านี้ก่อน คือตอนนี้คืนนี้ก็แม่อ้อมก็ยังไม่ไว้ใจนะเนี่ย ต้องรอดูเขาก่อนเพราะเขาเครียดหนักมาก แม่อ้อมขอบคุณขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือแม่อ้อมมา แม่อ้อมขอขอบพระคุณมากๆค่ะ เพราะว่าแม่อ้อมก็ต้องรักษาเขาไปอีกเยอะพอสมควร ขอบพระคุณมากๆนะคะ